สวัสดีค่ะ วันนี้มีไอเดียจะทำตำกุ้งสด ไม่ได้กินหลายวันแล้วค่ะ ส้มตำคิดอยากกิน ไปทำด้วยกันเลยค่ะ แซ่บนัว
กลิ่นค่ะ มันไม่มีกลิ่นอยู่แล้วไม่ใช่มันจะมีความเป็นกลิ่นทะเลทะเล
วันนี้เมนูของคุณแม่ค่ะตำกุ้งสด แสนอร่อย แซ่บหลายค่ะ อันนี้เมนูของคุณพ่อค่ะ สเต็ก beef กับสลัดค่ะ อันนี้เมนูคุณลูกค่ะ กุ้ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแครอท สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ตำกุ้งสดค่ะตำกุ้งสดชามใหญ่เลยค่ะ กินคนเดียวค่ะ แต่ละคนก็มีเมนูเป็นของตัวเอง มีตำกุ้งสดกับเนื้ออบค่ะ กับผักสลัด มากินด้วยกันค่ะ มาเด้อจ้าแซ่บๆตำกุ้งสด กุ้งแช่น้ำปลาแล้วเอามาตำแช่น้ำปลาแช่น้ำแข็ง แล้วเอามาตำอร่อยค่ะ
That's very sharp.
อืม แซ่บหลาย
Lucky?
อืม
Lucky's gone over. Yeah.
โอ้ยแซ่บ หาเพื่อนกินก็ แซ่บหลาย
น่ากินมาก
ไม่ด้วยนะ
แล้วแม่ อะไร เป็นอะไร อันนั้น
เผ็ด เผ็ดจังเลย <laughs> คิดว่า ของสด กุ้งสดเนี้ย ต้องตำแบบ ให้รสจัดๆ
อ๋อ
ก็เลยใส่พริกซะ เผ็ด ปากเจอเลยค่ะ
เหมือนใครเมื่อคืนเลยเนาะ เป็ดปากเจอ
ตำกุ้งสดด้วยกันค่ะ แซ่บหลายค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวอ่ะ ลูกค้าจะไม่แน่นไม่เยอะมากเท่าไหร่ แถมวันนี้โชคไม่ค่อยดี เจอวัยรุ่นทำเล็บเสร็จ ไปเลยไม่จ่าย รู้อยู่ว่าเขาไม่จ่ายแต่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> รู้ว่าเขาตั้งใจมาจ่ายแต่ เขาบอกว่า เพื่อนเขาเอากระเป๋าเขาไปกระเป๋าตังค์มันไปกับกระเป๋า เขาจะไปเอากระเป๋าตังค์กับเพื่อนเขา ทีแรกเพื่อนมานั่งด้วยกัน พอทำเสร็จ ทำใกล้จะเสร็จเพื่อนลุกออกไปบอกไปช้อปปิ้งก่อน เพื่อนเดินไป2 รอบแล้วแหละแต่กลับมา แล้วเพื่อนก็ไปอีก
That was so good, right?
แล้วรอบสุดท้ายไม่กลับมา คนที่ทำเล็บก็บอก เพื่อนฉันเอากระเป๋าฉันไปแล้วกระเป๋าตังค์มันอยู่ในนั้น ฉันขอไปเอา กระเป๋าตังค์ฉันกับเพื่อนแล้วฉันจะกลับมาจ่ายได้ไหม นี่ก็เลยบอกว่า จะโทรให้เพื่อนเธอมาได้ไหมล่ะให้เพื่อนเธอมาเอากระเป๋าตังค์มาให้เธอเพื่อนจะไม่มีโทรศัพท์ แต่เพื่อนเขานำมาทำเมื่อวาน แล้วเด็กอีกคนบอกว่า เมื่อวานเขายังเอา รูป ในโทรศัพท์รูปเล็บมาให้เขาดูอยู่เลยว่าเขาจะเอาแบบไหน ทำไมเพื่อนเขาจะไม่มีโทรศัพท์ เขามี แต่เขาไม่อยากจ่าย เขาอยาก เด็กมันหัวใสค่ะ เด็กมันวางแผนมามันไม่อยากจ่าย ก็รู้แหละว่า มันคงไม่อยากจ่ายกันแหละถ้าแบบเนี้ยมันคงอยากจะทำฟรีแล้วแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้อะเขาบอกว่าตังค์เขาไม่อยู่นี่ ก็เลยให้เขาไป ลูกค้าอีกคนนั่งอยู่บอกว่า มันไม่กลับมาหรอก ทำไมไม่ยึดโทรศัพท์มันไว้ <laughs> ให้มันปล่อยมันไปมันก็ไม่กลับมาจ่ายหรอกลูกค้าอีกคนบอก ก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเขาทำอะไรไว้เขาก็ได้แบบนั้น เขาทำดีเขาก็ได้ดีถ้าเขาทำชั่วเขาก็ได้ชั่ว กรรมใครกรรมมัน <laughs> เขาให้บอกลูกค้าไป <laughs> ปลงแล้วค่ะ เมื่อก่อนรับไม่ได้โมโหมากเลย มาบอกเจ้าของร้าน เธอต้องทำอะไรสักอย่างนะ เธอจะปล่อยให้มันไปแบบนี้ไม่ได้นะ มันเคยตัวนะเนี่ยนะมันก็กลับมาอีก เจ้าของร้านบอก เอาเดี๋ยวรูปไป เดี๋ยวไป ทำ report แต่เขาก็ไม่ทำอะไร เขาบอกว่า เขาเคยเจอตั้งแต่สมัยที่เขาไปเป็น พนักงานอยู่ที่ ร้านหนึ่งแล้ว เด็กนักเรียนมันไม่จ่ายทำเสร็จมันไม่จ่าย พอดีตำรวจมาพอดี ก็เลยแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยมายึดกระเป๋านักเรียนมันไว้ บอกว่า วันหลังให้เอาตังค์มาจ่าย เอากระเป๋าไว้นี่แหละ ทีนี้ พอวันหลังมา พาแม่มา แม่ก็โวยวายทำไมมาทำกับลูกฉันแบบนี้ทำไมต้องมายึดกระเป๋าลูกฉัน โมโหโวยวายพนักงานก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วทีนี้ เขาก็เฟี้ยงแก้วน้ำใส่เข้ามาในร้านเลย บอกว่า ถ้าฉันเจอเธอที่ไหนฉันจะไป ดักทำร้ายเธอ เขาพูดแบบนี้ แล้วทีนี้ ก็พากันไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็บอกว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเขาไม่ทำอะไร ไม่รู้จริงหรือเปล่านะอันนี้นี่เถ้าแก่เจ้าของร้านเขาพูด เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาได้แต่รับบันทึกไว้เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ติดตามอะไรให้ เขาก็เลย เจ้าของร้านเขาก็เลยบอก เขาก็ไม่อยากยุ่งยากเขาก็เลย บอกปล่อยมันไปเถอะ เขาทำอะไรเขาก็ได้แบบนั้นแหละ แล้วคนลูกค้าดีๆเราก็เยอะ ก็ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป ก็เลยบอกเออ <laughs> ในเมื่อเจ้าของร้านเขายังไม่เดือดร้อนแล้วเราจะเดือดร้อนทำไม <laughs> ก็ปล่อยไป เออ ถ้าตำเป็นตำส้มตำใส่พวก กุ้งสดใส่ปูใส่อะไรเนี่ย มีผักชีใบเลื่อยเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ผักชีฝรั่งอะค่ะใบยาวๆ มันจะดับกลิ่น ของทะเลจะไม่มีเลย แต่แม่นี่ทำ special หน่อยเพราะเอาไป หมักแป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์แป้งทำเค้กเรานี่แหละ เอาไปหมักไว้สัก5 นาที10 นาทีล้างออกค่ะ แล้วก็เอาน้ำปลาแช่กับน้ำแข็งน็อก เนื้อก็จะเด้งเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ